หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ่าเด็กๆได้เวลาเคารพธงชาติแล้วมาเข้าแถวตรงนี้เลยครับไปเข้าแถวประเทศไทย
รวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ
ไทยของไทยทุกส่วน
อยู่ลงคงที่ไล่ไทยทั้งมวลด้วยรวมไม้รักสมัน คิดไทยในรักสงบ แต่พี่รบไม่ขาดเอกราชจะมีไทยให้คงคี สละเลือดทุกยามชาติ
เฉลิมประเทศไทยทวี
มีชัยชโย
อ้าวสวัสดีครับเด็กๆไปเข้าห้องเรียนได้เลยครับ ไปนั่งเก้าอี้ของตัวเองเลย โอเคนักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้คุณครูให้เตรียมของมาทำกับข้าววันนี้เราจะมาเรียนทำอาหารกันนะไหนพี่เบสเตรียมอะไรมาครับวันนี้หยิบกระเป๋ามาดูซิโอ้
กระเป๋าพี่เบสใหญ่
ใช่พี่เบสเตรียมอะไรมาด้วย โอ้โหพี่เบสเตรียมอาหารมาทำกับข้าวนะครับอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ชีสสติ๊ก
เป็นชีสแบบแท่งเหรอ
ใช่
โอ้แล้วน้องไบร์ทล่ะเตรียมอะไรมา ว้าวน้องไบร์ทเตรียมปลาเส้นทาโร่
ใช่
โอ้วันนี้เราจะทำเมนูปลาทาโร่ชีส เออเรามาลองทำกันไหม
เป็นยังไงอ่ะ
ใช่เราจะทำได้ไหมอ่ะ ไหนลองแกะชีสมาดูทีละอัน โอ้ชีสเป็นแบบนี้ โอ้เป็นไงกลิ่นดีไหม
หอม
แล้วก็เราก็มาแกะปลาทาโร่ด้วยเลยไบร์ท
เกะ
โอ้โห โอ้ปลาทาโร่เส้นยาวน่ากินมากๆ
นี่ทำไมเส้นสั้นแล้วเขาบอกว่าเส้นยาว
เดี๋ยวคุณครูจะบอกให้ วิธีการทำก็คือขั้นตอนที่หนึ่ง หยิบปลาทาโร่ออกจากซองแล้ววางลงไปในจานของเรา
เอาอีกไหม
เอาให้หมดไปเลยครับพี่เบส ว้าว
เยอะ มาก
ใช่
หมดแล้ว
หมดแล้วแผ่กระจายหน่อยครับพี่เบส ขั้นตอนต่อไปแกะชีส
ชีส
แกะชีสเลยครับ
ไม่อยากลองแกะบ้าง
ใช่ช่วยกันแกะเลย
อ่าได้แล้ว
ได้แล้วอันนี้เป็นชีสแท่งสำเร็จรูปนะครับเรียกว่าชีสสติ๊กนี่เมื่อเราได้ชีสแล้วเราก็มาวางทับๆไว้ที่ปลาเส้นทาโร่น้องไบร์ทแกะได้ไหมครับ
แกะได้
โอเคฉีกแบ่งแล้วก็วางทับไว้ที่ปลาทาโร่ของเรา
ถ้าเราจะทำอย่างนี้ชีสมันก็จะแบบละมุนไปด้วยชีส
โอ้โห
ละมุนไปด้วยชีส
โอเคขั้นตอนต่อไป
นำเข้าไมโครเวฟ
ไปเลยครับพี่เบส
อ๋ออันนี้ผมใช้เป็ด นี่ครับเราก็จะนะครับผมแล้วเราก็จะตั้งเวลา
แล้วเราก็รอประมาณสามสิบวินาทีตอนนี้นะครับพี่เบสลุ้นมากๆว่าชีสกับปลาเส้นทาโร่ของเราจะเป็นยังไงจะน่ากินแค่ไหน กลิ่นจะหอมหรือเปล่า หรือว่ามันจะไหม้ อดกิน เฮ้ยตื่นเต้นมากๆตอนนี้นะครับ ไมโครเวฟของเราใกล้จะเสร็จแล้ว เหลืออีกห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
เฮ้ย เอากล่าวเวลาด้วยด้วย
ใช่เป๊ะมากๆมาแล้ว ติ๊ง หู ต้องค่อยๆต้องค่อยๆโอ้โห น่ากินมากว้ามาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วลูกจ๋าโกโกวาที่หนูอยากได้
ไม่ใช่มาแล้วลูกจ๋าทาโลที่หนูอยากได้
ทาโลที่หนูอยากใส่เอ้ยทาโลที่หนูอยากกิน โอเคเด็กๆหม่ำๆได้เลยครับ
นี่ให้กล้องดูก่อน
อือหือ ชีสแบบชุ่มๆเลยอ่ะ อือ อือหือรู้สึกว่ามันจะนุ่มละมุนมากเลยอ่ะพี่เบส กลิ่นชีสนี่คือหอมตลบอบอวนไปทั่วทั้งบ้านของเรา ดูหน้าพี่เบสด้วยความฟินมากๆไบร์ทลองสิไบร์ทต่อไปนะครับน้องไบร์ทจะชิมให้เพื่อนๆดู
อืม
สองไม้สองมือโอ้ตอนนี้มือเตรียมจานเลยนะครับ ได้แล้วนะครับหนึ่งชิ้น ฮ่า
เพื่อนๆครับ
อื
เพื่อนๆครับ
ว่าไงครับพี่เบส
นี่
โอ้ ชีสคำใหญ่ พี่เบสนี่เป็นคนที่กินอะไรก็อร่อยอร่อย ใครๆก็ชอบให้พี่เบสกินเลยใช่ไหม อร่อยมากๆโอเคโอเคเดี๋ยวคุณครูลองซิว่ามันยืดจริงไหม
อร่อย
กดไว้เด็กชายเบสกดไว้
อร่อยนะ
อืมอร่อย
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อืมเข้ากันได้ไหมเบส
ก็เยอะเอามาจิ้มชีสได้
อืม
อืม
อร่อยไหมครับพี่เบส
อืมอร่อยมากสุดยอด
งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบาย
ขอตัวไปกินก่อนนะบ๊ายบาย
โอเค